วันนี้เราเราพูดกันเรื่องเครื่องเครื่องมือในการกำหนดตำแหน่งผ่าตัด การที่เราจะผ่าตัดอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อะไรที่เป็นตัวที่สำคัญในการกำหนดตำแหน่งที่เราจะผ่าตัด ใช้อะไรบ้างเอาเอาก่อนหน้านี้อ่ะ
ก็ปกติคือถ้าถ้าคลำได้อย่างเงี้ยสบาย แต่ถ้าก้อนคลำไม่ได้เต้านมแล้วเรามีข้อบ่งชี้ต้องผ่าตัดแล้วคลำไม่ได้เราก็ใช้ตัวอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรม เป็นตัวกำหนด
อ่า
ส่วนใหญ่ถึงคลำได้ก็จริงอะเราก็อาจจะต้อง confirm ด้วยอัลตราซาวด์อยู่ดี เพราะว่าก้อนที่คลำได้จริงๆอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนที่เราจะต้องการเอาออกด้วยซ้ำอย่างเช่นบางทีคลำแล้วมันเป็นก้อนชัดเจนเลยแต่ปรากฏว่ามันเป็นถุงน้ำอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะมาแล้วโดยรวมแล้วคือถึงคลำเจอก็จริงก็อาจจะต้องอัลตราซาวด์อย่างที่พี่จ๋าบอกเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันเป็นก้อนที่เราเอาออกหรือเปล่า คำถามอาจารย์มันคือเหมือนกับจริงๆข้อบ่งชี้ชัดๆเลยก็คือก้อนที่เราโดนบังคับว่าต้องผ่าตัดหรือเอาออกด้วย indication หรือข้อบ่งชี้ใดๆก็ตามอะค่ะ ก็คืออันเนี้ยต้องเอาออกถึงคลำไม่ได้เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็คือต้องเอาออกแต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันแม่นยำหรือเปล่ามากกว่าการที่เราจะคลำๆไปแล้วก็น่าจะตรงนี้แหละแล้วก็ตัดออกมาไปก่อนแล้วไปตรวจอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยมันแบบ มีผลเสียมากกว่าผลดีอะค่ะ
สมัยนี้นอกจากจะไปหาโดยการใช้ใช้ไอ้ตัวปักลวดแล้วเนี่ย มันยังมีเอ่อวิธีอื่นอีก เช่นใช้ magnetic เป็นเม็ดที่มันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะ่ะ หรือเป็นไอไอไอโอดีนที่มันมีสารกัมมันตรังสีนิดหน่อย แต่ไอโอดีนก็จะมีปัญหาว่าสักห้าวันเนี่ยมันก็ไปหมดแล้ว มันก็ใส่ได้ไม่เกินห้าวัน มีไอ้ตัว radar reflector มี อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วก็หาเครื่องมาไอ้ตัวสัญญาณข้างนอก มันก็มาอย่างที่ของกิฟบอก คือจริงๆถามว่าในเมืองไทยเนี่ย ตอนนี้ตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี คาดว่าปีหน้าจะมี Magseed ยังไม่เข้ามา ตัวไอ้ ไอโอดีนหนึ่งสองห้า เข้าใจว่าบางโรงพยาบาลน่าจะเริ่มเริ่มจะเริ่มเข้ามาใช้แล้วมันโดยส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นใช้ปักเข็มกับวันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือไอ้ตัว Scout radar จริงๆอันนี้อันนี้คือเวลาที่ เราพูดถึงเรื่องก้อนเต้านม แต่จริงๆแล้วถามว่าเวลาที่กำหนดจุด กำหนดจุดผ่าตัดอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่ที่เต้านมอย่างเดียวนะ เพราะเวลาผ่าตัดมะเร็งเต้านมอ่ะ เราผ่าที่เต้านมกับต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ ถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยก็ไม่ต้องกำหนดจุดหรอกก็เราก็ใช้เขาเรียกว่าเป็นตามตำแหน่งมันอะใช่ไหมกำหนดด้วยตำแหน่ง location ว่ามันอยู่ตรงไหน เจาะเลาะระดับหนึ่งระดับสองก็คือที่เราเรียก axillary dissection ตอนหลังเรามาก็กำหนดจุดด้วยการทำ sentinel lymph node biopsy ก็คือฉีดสี แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าจะมาฉีดเดี๋ยวนี้ฉีดมันก็มีหลายอันอีก คราวหน้าเราก็จะมาเป็น เอ๊ะไอ้กล้องที่มันเป็นตรวจสารเรืองแสงเนี่ย มันจะไปหาไอ้ต่อมน้ำเหลืองยังไงอ่าตัวกล้องเนี้ยเขาไปใช้ยังไง ปัจจุบันก็เริ่มเอามาใช้มากขึ้น ตอนนี้พอ ใช้วิธี sentinel คือหาต่อมน้ำเหลืองต่อมแรกที่มะเร็งเต้านมมันไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มัน advance ขึ้นไปอีก ถึงแม้มะเร็งไปต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่เลาะหมดเหมือนสมัยก่อน เขาก็จะมีอะไรที่จะไปฝังไว้ที่ต่อมน้ำเหลือง เพื่อที่จะเอามาหา นี่ก็เป็นการกำหนดจุดตำแหน่งที่ผ่าตัดเพื่อความแม่นยำ คือแทนที่มันจะคนละเรื่องกับของเต้านม เต้านมกลัวหาไม่เจอ ส่วนที่ต่อมน้ำเหลืองรักแร้เนี่ย กลัวเอาผิดต่อม เราก็ต้องไป mark จุดไว้ก่อน อ่า มันก็จะทำให้การผ่าตัดแม่นยำมากขึ้น อันนี้เป็นเครื่องมือ แต่เดี๋ยวพี่เตรียมแบบ primitive ไว้ด้วย เพราะว่าจริงๆ คนไข้หลายท่านเนี่ย ก็สงสัยว่า เอ๊ะเขาทำยังไงวะ นึกภาพไม่ออก เอา wire localization ก่อน ไอ้ตัวเนี้ย ตัวเข็ม ตัวเข็มที่เรียกว่าเป็น needle เอ่อ localize ที่เป็นแบบ localize ด้วย wire เวลาคนไข้เนี่ยไปเนี่ย เขาก็จะทำอัลตราซาวด์พออัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราจะไปให้ยาเคมีบำบัดเนี่ย แทนที่เราจะฝังคลิปเราต้องไปปักลวด เราก็ฝังทีเดียวเลย ฝัง Scout radar แล้วพอถึงเวลาผ่าตัดเนี่ยไม่ต้องมาปักลวดละ ก็ใช้วิธีเครื่องเนี่ยมาตรวจหาเลยว่าไอ้ตัวก้อนมะเร็งเนี่ยอยู่ตรงไหน นั้นอันนี้ตัวลักษณะสมมุติถ้าปักเข็มเนี่ยมันก็จะมีเวลาที่เราตัดชิ้นเนื้อออกมา มันก็จะมีเข็มออกมาด้วย อ่า แต่ถ้าเป็น Scout radar เห็นไหม Scout radar คือตัวนี้ มันก็จะฝังอยู่ในเนื้อไอ้เนื้องอกที่เราจะเอาออกมา แล้วเราก็เอาเครื่องมือมาตรวจว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาออก